มันหยังน้อ อ่ะหกมา
หก
หกครับ
ครับผม
ได้มีโอกาสได้มารำถวายพร้อมกับเฮ็ดต้นผ้าป่าเล็กๆน้อยๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ มารำแก้บาแก้บนนำนะคะ ทางศรีสะเกษแม่ครูก็ไปตั้งศาลให้แม่ฮันนี่นะหรือว่า ซื้อศาลไปถวายนะคะ
ครับซื้อเรือนไทยนะครับผม
ค่ะเรือนไทยเนาะเป็นเรือนไทย
ครับ ก็มาล่ำไปสองเทือแล้วดิอยู่ศาลศรีสะเกษครับผม
ค่ะเป็นเรือนไทย ค่ะสิอธิษฐานนะคะเด้อ อธิษฐานขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะค่ะเพิ่นรับรู้รับทราบ
อาจารย์สมจิตบัวทองพร้อมกับแม่ครูฮันนี่นะครับ จุดธูปคารวะเนาะครับบอกกล่าวครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับผมหลังจากถวายหมอลำที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็จะมาหยิบลูกบอลเสี่ยงโชคให้ FC งวดก่อนกับเขาเด้งวดที่แม่ครูมาหยิบนะครับเนาะ ครับติดไว้50นะครับ
บ่ยกก็ได้ บ่ยกก็ได้นะ
ครับผมยกไปยกเลย
โป่งสายไปมันจะป่วยโป่งสายของเรา
ยุ่งนั่นแหละครับ
จับ
หนึ่งลูก
เอาให้พ่อจับก่อนเนาะสองเอาสองท้ายเอา <laughs> สองท้าย
เอารางวัลเลขท้ายสองตัวครับผม
จับเทีละลูกเด้ออย่าจับเทีละสอง
อาจารย์สมคิด หยิบก่อนนะครับ
เสียงท้ายเสียงโศกนะคะหาได้ทำบุญร่วมกัน
สองตัวเด้อนี่เด้อ
รางวัลสองตัวท้ายครับผม
สองตัวท้าย
ตัวแรกสีมันยังน้อ หกมา
หก
หกครับ
ครับผม
หกค่ะ
ผม
หกนะคะ
หกมาเลยครับเด้อ FC
หกมาเด้อค่ะเด้อค่ะ FC
อาจารย์หันมาเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ หกค่ะหกชัดแจ๋วเลยค่ะ
โอเค ครับ
ทีนี้พิจารณาเอาเนาะค่ะ
มา
ลูกที่สองเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะรุ่นลูกที่สองค่ะ
มันแม่นๆเด้อปู่ตาเด้อ
มันไล่จับยาก
ปู่ตาปู่ชีวะขาว
นักเรียนติ
<laughs>
อ้าว
เอาละบัดนี้
ครับมาลูกที่สองครับจะเป็นยังครับลูกแรกเป็น
หกอะไร60
60 อาจารย์จับไปนะครับแป๊บ
60 ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
นึงครับโอ้สาธุสาธุสาธุ
เอาแม่ฮันนี่จับใส่เด้อ
60
คันอยากให้มาเฮ็ดบุญอีกเนาะ
ครับ ก็อยากฟังนักร้องหลายๆก็จับใส่ให้มันตรงๆ
รักเติบอยู่เด้
ตัวจับไปแล้วครับ
ที่แม่คู่เฮา
วันนี้ให้แม่ครู่จับสามตัวครับ
แม่คู่จับสามตัว
เอาวันนี้ แม่นแม่นเด้อแม่ฮันนี่ ว่าซาหาพันลือกับว่าแม่ฮันนี่
สามตัวบนบัดนี้
ค่ะผู้ชีพขาว
สามตัวบน
สามตัวบนแต่หยิบหนึ่งตัวก่อน
ครับผม
ลูกที่หนึ่งครับ
ลูกที่หนึ่งคือ
ยังเนาะแปดออกมาแล้ว
8นะคะ
แป
แป
ดแงกมันให้พี่น้องแม่คู่อีกครับหนึ่ง
ดค่ะ
8 ได้หยิบ
สองสามโอเคครับ
8ค่ะ ครับ8แล้วเนาะ
ครับแปดแล้วครับ
ตัวที่หนึ่ง8นะครับสามตัวบน ตัวที่สอง
8แล้วก็5
ห้า
ห้า ค่ะเนาะค่ะ
แปดห้าแล้ว
ค่ะแม่ครู
8 5นะคะ
แปด ห้าครับผม
ตัวที่สองเลขห้า ติดเลขแปด
ตัวที่สาม
8 5 7
857 อ๋อ
ค่ะ
57 นะคะ
ครับผม
เจ็ด
โอเคครับ
แปดห้าเจ็ด ห้าเจ็ด
8 5 7
857
ภาวนาให้ถือกเด้อสิได้มาอีก
สาธุ
ค่ะสาธ
ครับสาธุสาธุ
ุค่ะสาธุเนาะค่ะ857ค่ะสามตัว
ครับวินาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายอย่าเฝ้าเตยอย่าเฝ้านั่นแต่กระพริบตาเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เผื่อมีช็อตเด็ดอีก
เอาโค้งสุดท้าย
เพื่อมี
เนาะค่ะ
บัด
ช็อตเด็ด
สาธุค่ะ
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
พิเศษ69
69
69ค่ะ
69
พิเศษ 69เด้อ69
69
ครับผม 69ครับผม
เอา
69ค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
พิเศษระวังเรื่อง5 โมง
9
ค่ะพี่ซื้อ
69 ครับ
พิเศษ69
<laughs> ค่ะ
พิเศษ 69 ครับ
เสียงรายวันนำเด้ออยู่วัด
ค่ะ
ครับ อย่าลืมค่าน้ำมันเด้อพิเศษนะครับผม ครับ FC ก็มารอลุ้นเนาะครับ
โอ้ค่ะ FC เต็มเลยค่ะ
ครับเตรียมเลยครับ ขอให้ คุณแม่ฮันนี่ศรีสารเนาะครับ
ค่ะเป็นตาอุ่นอกอุ่นใจค่ะ
ครับดลบันดาลให้ คันเขาไม่วันนี้แห่งสีนั่นอีกคือเสียงหม้อ
ค่ะยิ้ม
ครับผม ด้วยบารมี ครับผม
พี่ชายแม่หอม
โอ้ ใช่ครับ ครับผม
พี่ชายแม่หอมเพิ่นถาม
ถามอะไรครับ
ชื่อหยัง
คนนี้บอกครับ
บ่พี่ชายเพิ่นชื่อหยัง
โอ้ซื้อเสียงหวนครับ เสียงหวนเสียจวน ครับผม
คนรู้จักแต่ชื่อ
ครับ ครับ ไปฟ้าพอเราไปขึ้นรถมันฮ้อนอากาศฮ้อนครับสิเป็นลมครับเพราะว่าอาจารย์สมคิดเพิ่นก็
ค่ะเพิ่ง
ครับฝืนมาได้ครับฝืนมาครับร่างกายก็ได้แข็งแรงปานใดเนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่ งออกจากโรงบาลเนาะค่ะร่างกายก็ยังบ่ปานใดค่ะ
ครับด้วยใจมักเนาะครับ ว่ามาล่ำถวายแม่ฮันนี่แก้บนกับฝืนมาครับเมื่อคืนกับฝืนไปงานมื้อก่อนนี่ก็ได้
ค่ะ
แรงไปเด้อ
มื้อแรงยังสิอีกอยู่เด้มื้อแรงก็ได้
ไปงานน้ำพองต่อกันเด้อ
ค่ะ
ครับมื้อแรงต่อน้ำพองครับ
อีแม่กลับกันเด้ออีแม่เด้
ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ถือั
คร บ
อที่มาหาแม่เด้อิ
หลายเด้อส มาให้ติป
สาธุสาธุสาธุมันมานกว่าที่บ้านค่ะค่ะ
ครับที่แม่หันหายิ้มแน่
แม่
ครับ
นะครับเด้อโชคโชคมันมัน
ครับแม่ฮันนะพี่แม่สวัสดีครับ อันนี้เป็นหยังกับแม่ฮันนี่ครับนี่
เป็น พี่สาว
พี่สาวโอ้พี่สาวคนใหญ่เลยบ่แม่นี่ โอ
เปรียบเส้มือนแม่พอได้เลี้ยงเลา
ครับคุณแม่อายุจักปีแล้วขอโทษด้วยแม่เด้อ
70 ปีค่ะ
70 ปีห่วยบ่แม่นอยู่ดิ <laughs> อยู่ว่ายายิ้มก็เอิ้นมาถามเนาะครับครับให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร้อยปีได้อแม่เด้อสิมาล่ำให้ฟังอยู่ตลอดก็มีโชคมีหมานเนาะครับผมมาสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ให้แม่ลุกไปเนี่ยค่ะ
ไปหันอย่ามาเที่ยงข้าง
อันนี้ขาไปล่ะ บ่รู้คือกันค่ะ อ๋อ ขออนุญาต ยี่มีของจบไลฟ์สดแล้วบ่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดครับ ครับสำหรับ ช่วงสุดท้ายเนาะครับที่แม่ครูเพิ่น ครับ เสร็จแล้วเนาะครับเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานครับตั้งจิตอธิษฐานครับขอโชคแม่ฮันนี่ครับปู่ตากระซิบอีกแล้ว
ยิ้มค่ะก็ อ้าว
ครับปู่ตากระซิบเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ระวังพิเศษระวัง6เก่าว่าซั่นว่าพิเศษระวัง6เก่านะครับเด้ออาจสิแม่นช่วง5
ค่ะ
โมงแลงเนาะครับคำว่าพิเศษ
ค่ะ
เนาะครับครับค่ากับข้าวกับน้ำเนาะครับช่วงพิเศษ5 โมงแลงครับ
เลขเล่าบ่ครับ
ครับผมครับครับช่วง เฮาก็นั่นเอาครับค่ากับข้าวกับน้ำตำไทยตำลาวแล้วพ่อ ครับจัดเลยครับมื้อนี้มันวันหยัง มื้อนี้วันศุกร์ศุกร์ครับไปตำลาวครับยิ้มเด้อครับ <laughs> ครับตำลาวครับผม แม่นครับพิเศษว่าซั่นว่า อาจจะช่วง5 โมงครับสั่งก็ได้คือกันครับช่วง5 โมงนะครับอาจจะมี ตำไทยตำลาวจังซี่ครับครับตำพิเศษช่วงนั้นครับช่วง5 โมง ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณอีพ่ออยู่บ้านนี่ติพ่อนี่
มันวันนอนไหวครับ
บ้านนุ่นหวายมาเบิ่งหมอลำบ่
ครับมาเบิ่ง
โอ้ม่วนไว้พ่อ
ม่วน
ม่วน ครับ <laughs> ม่วนครับคุณพ่อครับผมส่งมันมานำกันเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับ
งวด77ได้บ่กับ50
บ่ได้มางวดมึงหันไหม
งวด
น้องปานมันตั้งบ้าบ่ดี ความหวนมามือนี้เด้อพี่อย่าลืมกัน เอียงหูมารอฟังอย่านางมองลงเสือแค้นเคยเจอแต่เขาจี หลังเวทีเคยเอาต่อ หอมหัวนั่งขอกราบพ่อ หอมหัวนั่งขอกราบแม่ เป็นแรงใจทุกท่าน บัดลงทานอย่านายสาย พ่อแม่
สด
ค่ะผ่านไปนะคะ
อีกบดดบนอนพี่น้องศิลปิน MV หรือเป็นวิดีโอล่ำเลืองหญิงสองร่างนางสองจัด ฉบับสมบูรณ์นะครับผมอีกบดดบนานติดตามทั้งช่อง
ค่ะ
YouTube แม่ครู่หอมหวนเด้อ
ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะแม่ครู่ ได้ติปนะคะติปด้านหน้าเวที TFC มอบมาให้นะคะกับอาจารย์สมจิตบัวทองค่ะเสียบเส้นตุนผ้าป่าถวายทางวัดเด้อค่ะเด้อถือว่าเป็นบุญเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่เฮาได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญนำกันนะคะ ให้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่แม่ครู่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับ FC ไปค่ะขอเป็นสะพานบุญเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะแล้วก็มาแก้บนก็ว่าได้นะคะโดยอาจารย์ดาวพันดอนพร้อมเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มา
แม่
พร้อมกับ น้องใหม่เมืองชุมแพ
ลุงฝากกุลาชัย
นะคะ ค่ะหลายผู้หลายคนศิลปินนะคะ
ถ้ามีโอกาสได้มาอีกเทื่อหน้าก็เป็นศิลปินอีกหลายท่านนะพี่น้องท่านติดตามกันแล้วกันนะครับให้สกๆมันหมานน้ำกันทุกคนเนาะ
ค่ะ ให้โชคมาเด้อสถานที่นี้ขั้นเพิ่นมักนะคะ
มันจะมวน
มาเสียมางานอีกเนาะอีเมียเนาะค่ะอยากฟังลำเรื่องต่อก่อน อยากฟังวงใหญ่ติดต่อใดนะคะทางคณะกรรมการหรือแม่ยังก่อน
ผู้ใหญ่โอเด้อ
ค่ะใดเด้อค่ะเด้อ
ผู้ใหญ่โอเด้อ
ค่ะมาซอยนะคะมาซอยเต็มที่ละ
ผู้ใหญ่โอเป็นผู้จัดการวงหมอลำสมจิตปอทอ
ค่ะ
มาย่ำใดก็
เอา
สมบูรณ์ทุกอย่างเอาบานี้แจกปลาร้าแก้วบองกันเลย
ค่ะมีปลาร้าแม่ครู่หอมหัวนะคะปลาร้าส้มตำแต่ว่าสำหรับมื้อนี้แจกแก้วบองนะคะ
นี่ ครับ
แจกแก้วบองเด้อ
มีจำกัดเด้อบ่พ่อจะว่ากัน
แต่ว่ามันสีห่อนจักหน่อยนะคะ เอาให้ ทีมงานเฮากันอาจารย์เอามีผู้นั่นมาซอยกันสักกันนะ แจกทีมงานเรา
แจกนักดนตรีก่อนพละ กระป๋องก่อน
กินแล้วก็ให้อยู่ดีไม่แห้งกินแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์เด้อแม่เด้ออย่าดื้อหวานดื้อยา
เอาเลี้ยงคิ้วเข้ามาสองแถวนะครับเด้อ
เรียกกันเข้ามานะคะ